แล้วทุกคนเฮ็ดเฮาเฮ็ดขัวนอกวันนี้นะคะก็ต้องได้หมกมะเขือนี้ไว้ก่อนเนาะ ตัวนี้ก็พอเอาละเข้าไป เข้าไป อื้อหือ แซ่บได้ แต่ว่า เติมผงนัวไปอีกน้อยหนึงก่อน นี่เห็ดขัวนอกตามเคยต้องหมกมะเขือไปก่อน สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกิ๊กสาวลาวทุกคนมื้อนี้มาแบบฟ้าวๆมืดฟ้ามืดฝนอาหารแซ่บฤดูกาลตามฤดูกาลแจ่วเห็ดปวกนั่นเองทุกคน เนาะ แจ่วเห็ดปวก มักแจ่วบ่ก็ตามเทศกาลทุกคนแต่ว่าช่วงนี้นี่ต้องได้กินแจ่วก่อน มะเขือนี่ก็หมกไป เอาเข้ากองก่อนบ่เนี่ย เข้ากองก่อน เราจะมาปิ้งเห็ดปวกกัน อุ้ย เอา เข้าไปเข้าไปเดี๋ยวนี้ เข้าไปเดี๋ยวนี้ มักอันให้ปลักเตาออกไปไฟนี้เนาะเพราะว่ามันจึงบ่ฮ้อนหลายหั้นนะ วิธีการปิ้งเนาะ จะบ่หอยบ่หยังเด้อนี่นะจะบิ จะบิอันนั้น การมันออกจากอัน ไปล้างมาให้สะอาดก่อนเด้อนี่นะบ่ได้ซื้อเด้อคนบ่ได้ไปหาอีกพี่น้องให้ บิบิแบบนี้เนาะ ปิ้ง อันนี้ก็แบ่ง ปิ้ง แจ่วเห็ดปวกว่าซั่น ตามกระแส เอานี้ออก สิ ถอนจังซี่มันต้องถอน ดึงออกเนาะเออสิเสียดายอันนี้เนาะคือสิคุลงนี่ มันหอมมาเลยทุกคน อือหือ กินมาละกินมาละ กินมาแล้ว ก่อนจะมาเฮ็ดก็ต้องไปล้างให้สะอาดก่อนเด้อทุกคนเด้อ ล้างเวลาล้างหั่นน่ะมันบอกคันเป็นฟานี้ก็เอาน้ำเปิดน้ำแบบบ่ให้ขาดไส้เนาะลูบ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 ไปซิเนาะสำหรับการนี่นะ สำหรับใบก็ นี่เนาะเฮาก็ลูบลูบนี้เฮาก็เปิดน้ำเฮาก็ลูบไปตามอันนี้มันนี้ เส้นว่าเขาเอิ้นอะไรซีนให้เอิ้นเส้นเนาะอันนี้ให้บ่ฮู้ว่าเอิ้นหยัง ถ้าไฟแห้งหลายมันก็จะไหม้ก่อนสุก ก็คือเขาปิ้งซีนนี่แหละทุกคน ร้อนแรงทุกองศา โอ้ยทุกคน น้ำลายไหลแล้วเนี่ยหิวข้าว หอมเลย เห็ดปวกนี่จะหอมเด้อทุกคนเด้อเห็ดปวกนี่จะหอมเนาะ โอ้ยแต่มันสวยงาม เบิ่งมะเขือก่อนทุกคนเดี๋ยวเบิ่งมะเขือเนาะอย่ามันไหม้เกินไป ตัวนี้นี่หมกต่อยังบ่ทันสุก อันนี้ไฟสุกไฟบ่สุกเนาะ ของกินบานๆแต่ว่าแซ่บ อ่ามันก็ออกอยู่น้ำสวนก็เคยออกอยู่ทุกคนแต่ว่าไปโศกหันบ่พอจ้าเทื่อหรือว่าเขาจะเอาไปก่อนบ่จักเนาะ ได้กินมันจะหอมอยู่เนาะอันความหอมหั่นน่ะ ได้กินหอมอยู่ คำว่ายามเห็ดปวกแล้วก็โอ้ยผู้ใดก็เป็นกระบุงกระซาหูแล้วทุกคน บ่ให้รอไผเลยแล้ว มะเผ็ดก็ยังบ่ได้จี้เธอเลยเนี่ย ปิ้งเห็ดแล้วก็เนาะ ค่อยมากรอบๆเลยทุกคนแต่แม่ค่อยนี่จะบ่มากรอบแต่ค่อยข้อกรอบๆไปก่อน สำหรับอันเห็ดนี่นะ รู้สึกว่าทานอ่อนน้อยนึงเนาะเดี๋ยวค่อยไปเอาทานมาใส่อีกก่อน แวะมาส่มมายามกันได้เด้อทุกคนเด้อแวะมาส่มมายามกันได้ ใครที่บ่เคยเฮ็ดแจ่วเห็ดปวกก็มามาเบิ่งคลิปนี้ได้เนาะ ว่าล้างเห็ดปวกเฮ็ดจังใดปิ้งจังใด ยังมันเป็นดอกแบบนี้สิปิ้งได้สินะเนาะของเฮ็ดจังซี่แหละเนาะถ้าให้มี ถ้าไผใส่เหล็กอันนี้ เนาะแต่บางคนยังมีอยู่บ่คนใส่ไม้หีบ ปิ้งเห็ด น่าอร่อยน่าอร่อย หอม เหมือนหอมธรรมดาเลยหอม หอมหลาย หอมหลาย อยู่เขตบ้านเจ้าหันเกิดระบ่เห็ดปวกนะหรือว่า เกิดแต่โดนแล้วมืดแล้วเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยสองสามมื้อเหมือนได้คนได้หลาย นี่มะเผ็ดก็ยังบ่ได้ปิ้งเลยเนี่ยสิปิ้งเห็ดแล้วก่อนจึงสิอันนั้น จึงสิปิ้งมะเผ็ด บ่อันนี้มันจะได้ที่เลยเนี่ยแล้ว สุกแล้วสุกแล้วสุกกรอบกรอบนอกนุ่มในเดี๋ยวกรอบทางในทางนอกตัวนี้เนาะ บ่ขอสิเอารุ่นนี้พี่ได้ <laughs> แต่มันยังไม่พอตัว ไฟแห้งโพดบ่เป็นหยังเขาแกะออกแบบนี้ อุ้ย ใส่โคกนี่เลย อันนี้เพราะเพราะมันอันน้อยเนี่ยตัวนี้เนาะ มันน้อยมันจะสุกไว ตัวนี้ก็พอเอาละเข้าไป เข้าไป เข้าไป เข้าไปทุกคนเอานี้เข้ามาบ้างเนี่ย หลายคนสิตำมักเผ็ดอีหยังก่อนบ่ แต่ก็ใส่โคกเลยก็ตำเห็ดตอนกรอบๆให้มัน ให้มันทั่วถึง มันกลมกล่อม โอ้สิตกสิตกตัวนี้ ย้ายไปมันเก้าพี่แหละ อือหือไกลแล้วทุกคน ไกลสิแล้วล่ะ ปิ้งสิสุกแล้วเด้ อ่าฝากกดติดตามช่องกิ๊กสาวลาวเด้อทุกคนเด้อ ฝากกดติดตามน้องด้วยนะคะ อุ้ย ฮ้อน เห็ดไปไล่ปิ้งไปปิ้งมาเลยน้อยเดียวนึง เดี๋ยวอัน สิตำไปนำก่อน เนาะ สิตำไปนำก่อนเพราะว่า อยากตำพวกมันกรอบกรอบๆมันนะ ดิมึงไหม หรือว่าหาหาตำพร้อมกันบ่ หาตำพร้อมกันก็ได้ซะนะ <laughs> จะมันไล่ใจเหรอเนาะอันนี้ก็ได้เหรอ ไล่ใจกับไล่เลื้องอันเดียวกันบ่ทุกคน มื้อนี้ก็บ่ได้เอาไม้เสียบออกมาเนาะ ฟ้าน้ำฟ้าน้ำฝน ปิ้งแบบนี้เลย อุ้ยเน่ ตกซ้ำ มาบนนี้เอาจังที่เด้ เอา โอ้ เห็ด มักเผ็ด มื้อนี้ซิวๆเลยทุกคนเด้อ มื้อนี้ซิวๆแล้วก็จะปรุงรสเลย เกลือ แป้งนัว มะเขือจึงสิใส่น้ำลังเด้อ เพราะว่า ตำเห็ดเนี่ยอยากตำตอนมันกรอบบ่แม่นหยังใด ถ้ามันกรอบยังก็สิอันมุนไหวเนาะแล้วก็สิกลมกล่อมหั้นนะ เวลามะเขือใส่ก็บ่ได้ยาก หอมเอาแท้ว่ะ ไปไปล้างมะเขือก่อนบ้าเนี่ย มะเขือเลยทุกคน แกะน้ำดำออกเนาะแล้วก็ล้างมัน อื้อหือ แซ่บได้ แต่ว่า ตื่มผงนัวไปอีกน้อยหนึงก่อน ให้มันกลมกล่อมกว่านี้ แล้วก็น้ำปลาไปอีก เนาะให้มันกลมกล่อมกว่าเก่า มะเผ็ดกับกลับเอา เพราะว่าจะกินกับเมตูมื้อนี้นะ ที่จริงก็ว่าสิเฮ็ดเผ็ดได้ซึ่งพ่อบ่เอาอัน อะไรก็ ไม้เสียงเผ็ดมาหั่นว่า ตักแจ่วจ้าโอ้ยแซ่บหายทุกคน เสียดายแหละอันนี้นะ โคตรโคตรแล้วก็บ่ได้ทิ่มอีกเนาะ เอาเขามาตุยเด้ความเสียดาย แซ่บแท้แซ่บว่า อือหือ บายจำเบะจำเบะบ่ว่าเป็นกับก็ได้ทุกคน แต่คั่วไข่ก็จะเป็นการดีเลยคนเนาะโอ้แซ่บดี มามามากินนำกัน